สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดถึงนักปรัชญาคนสำคัญที่ชื่อว่า โทมัส ฮอบส์ ประวัติโทมัส ฮอบส์ โทมัส ฮอบส์เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน คศ 1588 ที่เมืองเวสต์พอร์ตประเทศอังกฤษ เป็นนักปรัชญาการเมืองชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียง เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ เขามีชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองของอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามกลางเมือง ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดปรัชญาของเขาฮอบได้รับการศึกษาที่ดีเยี่ยม และมีความสนใจหลากหลายไม่ใช่แค่ปรัชญาการเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคณิตศาสตร์เรขาคณิตฟิสิกส์และประวัติศาสตร์และได้พบปะกับนักคิดสำคัญในยุคนั้นเช่น กาลิเลโอและเดการ์ต ผลงานที่โดดเด่นที่สุดของฮอบคือหนังสือชื่อ เลวีอาธาน คศ 1651 ซึ่งได้นำเสนอแนวคิดเรื่อง สัญญาประชาคม ที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าอำนาจของผู้ปกครองมาจากพระเจ้า ฮอบโต้แย้งว่าอำนาจที่แท้จริงมาจากประชาชนผู้ถูกปกครองที่ตกลงมอบอำนาจให้แก่ผู้ปกครองเพื่อแลกกับความสงบสุขและความปลอดภัย แนวคิดหลักของโทมัส ฮอบแนวคิดของฮอบมีพื้นฐานมาจากมุมมองที่เขามีต่อธรรมชาติของมนุษย์ โดยเขามองว่ามนุษย์โดยธรรมชาติแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัว แสวงหาอำนาจและเต็มไปด้วยความต้องการ เมื่ออยู่ในสภาวะธรรมชาติ State of Nature ที่ไร้ซึ่งกฎระเบียบและอำนาจควบคุมใดๆ มนุษย์จะตกอยู่ในสงครามของทุกคนกับทุกคน ซึ่งชีวิตจะโดดเดี่ยวยากจนน่ารังเกียจโหดร้ายและสั้น เพื่อหลีกหนีจากสภาวะที่เลวร้ายนี้ มนุษย์จึงตกลงทำสัญญาประชาคม Social Contract ขึ้นมาโดยยอมสละสิทธิบางส่วนและมอบอำนาจเด็ดขาดให้แก่ องค์อธิปัตย์ Sovereign หรือรัฐบาลที่มีอำนาจสูงสุดเพื่อทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของสังคม ฮอบเชื่อว่า องค์อธิปัตย์นี้ควรมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์กลับไปสู่สภาวะธรรมชาติที่วุ่นวายอีกครั้ง โทมัส ฮอบไม่ได้สังกัดสำนักปรัชญาใดโดยเฉพาะในลักษณะที่เป็นสถาบัน แต่แนวคิดของเขาจัดอยู่ในกลุ่มปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ และเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดสัญญาประชาคม Social Contract Theory ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญที่นักปรัชญารุ่นหลังอย่าง จอห์น ล็อก และชองชาร์กส์ รุสโซได้นำไปพัฒนาต่อยอดในมุมมองที่แตกต่างกัน นอกจากนี้การที่ฮอบให้ความสำคัญกับการใช้เหตุผล และมองว่ามนุษย์เป็นเหมือนเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาและแรงผลักดันทางกายภาพ ทำให้แนวคิดของเขามีความเชื่อมโยงกับปรัชญา วัตถุนิยม Materialism และเหตุผลนิยม Rationalism ในยุคนั้นด้วยแนวคิดของโทมัส ฮอบแม้จะถูกพัฒนาขึ้นในศตวรรษที่ 17 แต่ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องและสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆในสังคมปัจจุบันได้หลายมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความมั่นคงอำนาจรัฐและการรักษาสันติภาพ การประยุกต์ใช้แนวคิดของโทมัส ฮอบในปัจจุบัน ความจำเป็นของรัฐที่เข้มแข็งเรายังคงเห็นว่าในสถานการณ์ที่ไร้ซึ่งอำนาจรัฐที่เข้มแข็ง เช่นในพื้นที่ที่เกิดสงครามกลางเมือง อาชญากรรม หรือความขัดแย้งรุนแรงชีวิตของผู้คนจะตกอยู่ในความยากลำบาก และไร้ซึ่งความปลอดภัยสะท้อนแนวคิดของฮอบที่ว่ารัฐเป็นสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานเพื่อป้องกัน ความโกลาหล การยอมสละเสรีภาพบางส่วนเพื่อความมั่นคง ในหลายกรณีประชาชนยอมรับมาตรการของรัฐที่จำกัดเสรีภาพบางส่วน เช่น การควบคุมโรคระบาดการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการก่อการร้าย หรือการใช้กฎหมายที่เข้มงวดกับอาชญากรรมร้ายแรง ทั้งหมดนี้เกิดจากความเข้าใจว่าการมี รัฐ ที่สามารถบังคับใช้กฎหมายและรักษากฎระเบียบได้นั้นสำคัญกว่าเสรีภาพส่วนบุคคลอย่างแท้จริง การจัดการวิกฤตไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติธรรมชาติ หรือวิกฤตเศรษฐกิจรัฐบาลที่มีอำนาจและกลไกการบริหารจัดการที่เข้มแข็งมักจะสามารถตอบสนองและฟื้นฟูสถานการณ์ได้ดีกว่าสะท้อนบทบาทขององค์อธิปัตย์ในการปกป้องคุ้มครองประชาชน ดังนั้นแนวคิดของฮอบยังคงเป็นรากฐานสำคัญในการทำความเข้าใจว่าทำไมสังคมจึงจำเป็นต้องมีรัฐและกฎหมายเพื่อรักษาสันติภาพและป้องกันความวุ่นวาย แต่ในขณะเดียวกันสังคมปัจจุบันก็ได้พัฒนาไปสู่การเน้นย้ำถึงความสำคัญของสิทธิเสรีภาพและการจำกัดอำนาจรัฐเพื่อให้เกิดความสมดุลที่ยั่งยืน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ